คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมากันเช่นเคยกับโคตรบ็อบ Channel นะครับผม268 บาทนะครับผมวันนี้ก็จะมาเข้าซื้อฟรีเกมกันเลยตั้งแต่หัวม้วนนะครับผม นะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะพร้อมแล้วลุยฮะ bet 4 ก็พอ เติมไปก่อน คือถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ จบเร็วแค่นั้นเองนะแยกย้ายกันไปนอนนะครับผมแยกย้ายกันไปเติบโต นะ โอเคฮะโอ้โหเฮีย14หมุนเลยว่ะโคตรคุ้ม ไม่ได้มีเห็นบ่อยๆนะครับผม12หมุนว่ายากแล้วนี่14หมุนนะโคตรแร มาต้องมาแล้วเพื่อนขอเด็ดๆขอดวงๆมาเลย อย่าไปกักอย่าไปกัก ของจริงก็ต้องโชว์เข้ามาหน่อยน้องคูณมาแล้วเนี่ยคูณไหลมาแล้วเนี่ยเงินต้องมาด้วยนะ10แถว3ยังไงจ๊ะ สวยจ้าแล้วเขียวแถว2ว่าไงจ๊ะ อ๋อไม่ลงไม่เป็นไรครับผม ได้อยู่ครับผมเหลือ10หมุนสุดท้ายแล้ว ขอแบบว่าไม่ขาดทุนได้ไหม14หมุนถ้ามึงยังเข้าเนื้ออยู่ก็ไม่ต้องพูดกันละ จริงนะถ้าแบบว่าได้14หมุนแล้วมึงยังเกลือนี่ก็คือแบบโอ้ motherfucker GG bro GG จริงไอ้เหี้ยเลิกเล่นไอ้สัตว์นะเกมหัวควย แล้วดูทรงจะเป็นอย่างนั้นด้วยเนี่ย โอ้โหสภาพ เปิดมาก็เอากูเลยหรือไงไอ้เหี้ย14หมุนยังเกลือทุกคน200บาทที่ลงทุนไป โอ้โหได้ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ100ยังไม่ถึง อย่างนี้อ่ะกดเองเลยดีกว่าผมว่านะ ไอ้เหี้ยหงุดหงิดแล้วเดินหนักเลยไป จะมาก็มาจะมาก็มาน้องอย่าลีลา แล้วก็สวัสดีทุกคนครั้งด้วยนะครับผมใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะฮะ เวลาเขาแจกกันเนี่ยจะได้รู้ท่วงทันข่าวสาร นะเพื่อนนะโอเคไหม เนี่ยจังหวะนี้คือแบบหมุนนอกมาเยอะกว่าอีก <laughs> นะดูดิ ไม่ซื้อแล้วครับผมฟรีเกมนะพักก่อนนะครับพักก่อนเองก่อนจังหวะนี้ แตกนอกมาอยู่นะวันนี้นะ ช่วงนี้สวยๆไป ยาวๆไปครับผมยาวๆไปจัดให้ด้วย จัดให้ตึงๆเลยด้วย ยังไงอะ ต้องงี้เพื่อนสวยๆ10เต็มกระดานแบบนี้พี่ชอบ เน้นๆ ถึงว่าจะไม่ใช่ตัวแพงมากแต่มาเยอะๆนี่ชอบหมดอะ ขอเยอะๆชอบหมดเลย ดูดิแล้วเดินแรงแบบรัวๆแบบไม่เกรงใจใครอะช่วงนี้ผมเล่นบ้าไปเลยดิ ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วทุนมันน้อยจะกลัวเหี้ยอะไรเสียก็ช่างมันเอาสนุก ถ้าแบบจังหวะไหนเราคิดว่ามันได้ผมดันหมดอะแค่นั้นแหละ ส่วนอะไรผมคิดว่าแบบจะไปต่อได้หรือว่าเพิ่มเบ็ดแล้วแม่งดันได้เอาหมดเสียก็ไม่เป็นไรฮะ มันไม่ได้เยอะพูดถึงอะ ถูกปะล่ะ สำหรับผมมันไม่เยอะนะ200 บาทอะ เสียก็เสียไปฮะ เล่นเพื่อความสนุกครับผมอย่าให้เกมเล่นเราฮะเราต้องเล่นเกมฮะ จะไปหัวร้อนกับมันอะไรมากๆเนี่ยเราโดนควบคุมแล้วฮะเราต้องแบบ เราต้องโชว์เก๋าใส่มันหน่อยนี่เห็นไหม เหลือ100 กว่าบาทแล้วหัวร้อนไหมไม่ <chuckles> ไอ้เหี้ยไม่เหลือ <chuckles> อย่าเอาให้สนุกครับผมเอาให้สนุกเล่นให้สนุกครับจริงๆนี่เห็นไหมดูดิจะหมดแล้วเอาแล้วเข้าฟรีเกมกู้ชีวิต ดูว่าจะได้ลาทุกคนไปซะแล้ว พอดีเลยเนี่ยนอนต่อนะสวยๆเลย แวะมากลัวเพื่อนๆคิดถึง <chuckles> จะมีใครคิดถึงผมไหมอะ หรือคิดถึงแต่ใครอะคิดถึงผมบ้างนะ ยังไงครับผมดอกนี้ ฟรีเกมรอบนี้ยังไงฮะซื้อไม่รอดแล้วเข้าฟรีเนี่ยจะรอดไหม สภาพน่าจะไม่ต่างกันหรือเปล่าเนี่ยไอ้หนู เอาดี เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยสวย อย่างน้อยกูได้ เล่นต่อหน่อย มา600เอาแล้วไปต่อดอกนี้สวยๆอีกสวยก็ขึ้นพันเลย เว้ยมันต้องอย่างนี้น้องให้มันเข้ากับฟรีเกมหน่อยเหี้ยให้สมน้ำสมเนื้อหน่อยน้องต้องงี้ครับสวยฮะ โอเค จากจะหมดนะเหลือหลัก10นะขึ้นมาหลักพันได้นะด้วยฟรีเกมเบท20นะ เอ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่างนี้แบบคุยกันได้อยู่ไปฮะลุยต่อเลยดีกว่า หมุนเองดีกว่าถ้าเข้าเดี๋ยวเข้าเองอะผมว่าซื้อแม่งตอนนี้เกลือนะทุกคน ใครสายซื้อพักก่อนนะจ๊ะพักก่อน จะหาว่าพี่ไม่เตือนนะ ไม่แตกมาอย่ามาบ่นนะ ดูไว้ได้เข้าอีกแล้วไง10หมุนฟรีเบ็ด40น้องมาพี่ขอตึงๆจบสวยๆขอปิดสวยๆเลยมา ได้ 2,000 คือพอใจแล้วจริง 2,000 ก็เอาพอใจแล้ว มาดูว่าได้เปล่า ต้องได้แหละเหี้ยเบ็ด40นะเว้ยเหี้ย อย่าดูถูกน้อง ของจริงครับตัวเนี้ย ของจริงครับ ยังไงครับ10โอ้โห ไหลมาไม่ถึงนะติดอยู่แถว4นิดเดียวแค่นั้นเอง เอาหน่อยเว้ย3วันสุดท้ายเว้ย2วันสุดท้ายเว้ย ต้องมาแล้วเพื่อนขอ 2,000 ได้ไหม ขอได้ไหมเรียบร้อยเปล่า เรียบร้อยดีครับผมจังหวะนี้จะไป3ด้วยเป็นไงล่ะให้ตึง สวยเลยครับผมจังหวะนี้บิ๊กวินมา 1,736 บาทนะโบนัสแตก เหลืออีก1หมุนเท่านั้นนะครับผมมาดูกันได้เท่าไหร่ โอ้โหแล้วไปดอกนี้800โอ้ 3,700 แล้วเหรอ โอ้ยจบสวยของจริงเหรอทุกคนนะวันนี้ถือว่า โอ้โห happy อ่ะใครไม่ happy ไม่รู้พูดไงแต่กู happy แล้วพอใจแล้วทุกคนนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผม บ๊ายบายจ้า